สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ISUZU METRO ทุกทุกคนเลยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางฮะสำหรับ YouTube Channel ของ ISUZU METRO นั่นเอง วันนี้ครับเบนหน้าเดิมคนเดิมคนนี้นะฮะมาอยู่ที่เมืองทองธานีแห่งนี้นั่นเอง Challenger ยิ่งใหญ่ตระการตาแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้สำหรับงานดีๆ กับ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ และต้องบอกว่าวันนี้ฮะ ISUZU METRO นะ แอบมาเป็นวันแรกสำหรับรอบสื่อมวลชน วันนี้ก็น่าจะลงคลิปเนี่ย เดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตลงเลย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ และอย่าเพิ่งหนีไปไหนฮะ เพราะว่าท้ายคลิปนี้นะครับ เรามีของรางวัลมามอบมาแจกให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยครับผม และที่สำคัญเลยต้องบอกว่าสำหรับ ISUZU METRO ของเรานะครับ มาให้บริการ standby เตรียมความพร้อมแจกความสดใส และรวมไปถึงแคมเปญโปรโมชั่นดีๆต่างๆนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับผม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครอยากมา inbox ก็มามินใจดีแจกบัตรให้อย่างแน่นอนครับผม แต่ว่าตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้างในกันเลยดีกว่า ไปดูซิว่าบรรยากาศรอบๆภายในงานปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง และบูธอีซูซุนะ จะเป็นยังไง ไปไปดูกัน ตอนนี้เรามากันที่หน้าบูธของ Isuzu แล้วนะครับ และแน่นอนฮะเข้ามาถึงแล้วนะเขาก็จะมีจุดให้สำหรับทุกคนนะคะได้ช่วยกันเช็คอินด้วยนะครับ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะเรียกว่าเป็นจุดคัดกรองเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะฮะตามมาตรการนะฮะของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับผม ภายในงานนะฮะต้องบอกว่ามีรถนี่ครบกันทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับสำหรับ Space Cab นะฮะ Cab โฟร์นะฮะแล้วก็รวมไปถึง สี่ ประตู สอง ประตูยกสูงนะฮะสี่ประตูยกสูง แล้วก็รวมไปถึงขับการขับเคลื่อนสี่คูณสี่และที่สำคัญเลยครับสำหรับไฮไลท์พระเอกนะฮะที่มียอดขายถล่มทลายนะฮะเปิดตัวไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนั่นเองครับสำหรับ Isuzu Mu X นะฮะวันนี้เดี๋ยวเบนจะพาไปดูนะว่ารถมีอะไรยังไงบ้าง ส่วนใครนะที่อยากเขาเรียกว่าทราบแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะอดใจรอสักครู่หนึ่งและที่สำคัญใครอยากได้รายละเอียดเกี่ยวข้องกับรถนะครับเราสามารถมีรีวิวให้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับสุดท้ายนะครับอย่างที่เป็นบอกไปนะสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะครับอย่าลืมนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหรือว่าจะเลือกรับเป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะและที่สำคัญเลยของแถมแบบจัดเต็มนะฮะสามารถสอบถามกันได้กับที่ปรึกษาการขายหนุ่มหล่อสาวสวยจาก ISUZU METRO หรือว่าคุณจะ inbox เข้ามาก็ได้นะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะต้องบอกว่าสำหรับใครที่จองรถยนต์ภายในงานนะครับเฉพาะ ISUZU METRO ที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับรถกระบะจองมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับรับเครื่องดูดฝุ่นนะฮะแล้วก็ถ้าจอง MU-X ครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะฮะรับไปเลยนะสำหรับเครื่องฟอกอากาศครับแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดด้วยแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับเพราะว่าพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าของ ISUZU METRO ที่นี่ที่เดียวนะครับถ้าจองภายในงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับคุณจะได้รับสำหรับจองมิวนะเป็นพวกนี้นะจองมิวนะครับคุณจะได้รับนะครับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทจากวิริยะประกันภัยนะครับผมคุณจะได้รับนะฮะ gift voucher ตัวนี้เนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยได้นะในช่วงสงกรานต์ก็ได้หรือว่าในช่วงไหนๆที่คุณได้รับรถไปแล้วนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นบอกแล้วว่าเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มมากแน่นอนเลยสำหรับจองภายในงานวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะฮะลุ้นรับครับทองคำมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองครับยังไม่หมดฮะยังไม่หมดจองภายในงาน Motorshow ครั้งนี้นะฮะคุณยังมีสิทธิ์ลุ้นรับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์รวมไปถึงของที่ระลึกต่างๆมากมายเลยทีเดียวครับอ่ะใครที่ดูมาถึงท้ายคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับผมใครที่ทำตามกติกาแอดมินขออนุญาตเขาเรียกว่าสุ่มแจกครับผมกับ Wireless Power Bank Charger นะฮะจำนวนสามรางวัลทำตามกติกานะครับผมแอดมินขออนุญาตสุ่มแจกเอาเป็นว่าสำหรับนะฮะการท่องเที่ยวในวันนี้กับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นะคงจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนละกันนะคะเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ใครอยากมานะคะ inbox เข้ามาเลยเดี๋ยวเรานะคะรับรองเลยว่าเราจะไปรับคุณถึงหน้างานแล้วก็พร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นที่สุดแสนจะพิเศษครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ